ตรงนี้มี น้ำด้วยนะ
เออ
ปึ๊บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
พี่ชายเดียว
อืม
เรามาเที่ยวก็หลายวันแล้วนะพี่
อืม
พี่ชายเดียวคิดถึงใครบ้างปะคะ
โอ้พูดแล้ว ถึงก็จะต้องซับน้ำตา
ทำถึง ถึงกับต้องซับน้ำตาเลย
คิดถึงสิคนเราเวลาอยู่ท่ามกลางความสงบเงียบเนี้ยนะเราก็ทำให้นึกถึงใครคนหนึ่งในความทรงจำของเรา
อืม อ่ะก็เหมือนกับศิลปินที่จะมาวาดภาพของเราในวันนี้นะคะ
อืม
เขาก็มีห้วงแห่งความระลึกถึงเหมือนกัน
อ๋อเหรอน่าสนใจแล้ว
ไปพบกับพี่ณัฐพลเจียงจริยานนท์กันเลยค่ะ
อ๋อศิลปินรอเราอยู่แล้วนะครับ
ใช่
<laughs> สวัสดีครับพี่ณัฐพลครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดถึงใครพี่
อ๋อ
ผมไม่ยืมทิชชู่
อืม
เนี่ย
ไม่เป็นไรครับก็
ค่ะ
ครับ
วันนี้ผม คิดถึงคุณย่าของผมเองครับ
อ๋อท่าน
อ๋อ
ใช่
สบายดีแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
สบายดีครับแข็งแรงแต่ช่วงนี้แบบเราอยู่ห่างกันนะครับ
อืม
อ๋อ
ก็เหมือนแบบ
อ๋อ
ตอนนี้คุณย่าพักอยู่ที่ที่บ้านใช่ไหมผมมาศึกษาที่โคราชเนี่ยครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้เจอกัน
อื
เหมือนเมื่อก่อน
ม
ทำให้นึกถึง วันเก่าๆ
อืม อ๋อค่ะก็เลยจะนำภาพคุณย่าของพี่ณัฐพลมาวาดภาพใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม
พี่หนูใช้ดินสอร่างใบหน้าคุณยายบริเวณกลางภาพ โดยใส่รายละเอียดและแรงเงาตามลักษณะของแสงที่ส่องเข้าด้านขวา ซึ่งต้องดูน้ำหนักสีจากภาพถ่ายทั้งสองแบบค่ะ
เพราะเพื่ออะไรทำไมต้องมีสองแบบอะคะ
เออ
เพื่ออย่างแรกก็คือเป็นภาพถ่ายปกติที่เราถ่ายกัน
ถูกครับ
ค่ะ
โอเคเราก็เราก็จะเห็น
คือภาพนี้นะฮะ
รายละเอียดเห็นอะไรทั่วไปแต่ที่
ค่ะ
ต้องการให้เป็นขาวดำเพราะว่าเราต้องการเห็นน้ำหนักที่ชัดเจน
แสงเงาโอ
ใช่ครับผม
้
เมื่อได้ภาพร่างแล้ว พี่นูนก็ใช้พู่กันระบายสีเหลืองอย่างบางบนกรอบผ้าใบ แล้วระบายสีเหลืองที่เข้มขึ้นทับอีกชั้น เพื่อง่ายต่อการคลุมโทนสีค่ะ
โอ้คราวนี้เวลาที่เรารองพื้นนะครับทำไมจะต้องใช้สีเหลืองเหรอมีความหมายอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เป็น สีเหลืองนี่ก็เหมือนเป็นเป็นสีเฉพาะตัวของเราครับเหมือนกับว่าแบบถ้าเราลองลองพื้นเหลืองแล้วเราสามารถควบคุมน้ำหนักควบคุมแสง
อืม
อืมค่ะ
เงาของภาพได้ดีกว่าที่ว่าจะลองพื้นสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ยอัน
อ๋อ
อ๋อ
นี้เป็นเป็นส่วนตัวโดยส่วนตัว
ครับ
พี่นูนใช้พู่กันแต้มสีน้ำตาลคัดน้ำหนักเงาบริเวณใบหน้า โดยไล่จากน้ำหนักอ่อนไปหาน้ำหนักที่เข้มขึ้นค่ะ
แล้วถามนิดนึงค่ะแล้ววิธีการให้น้ำหนักแสงเงานี่มีวิธีการยังไงบ้างล่ะคะ
ก็การให้น้ำหนักแสงเงาของผมก็ขั้นแรกก็ ก็เหมือนโดยทั่วไปก็คือเราจะเริ่มลงตั้งแต่สีที่อ่อน
อืม
ค่ะ
ค่อยๆไล่มาจนเป็นน้ำหนักเข้ม
ครับ
ค่ะ
จะเราจะไล่มาเรื่อยๆเพื่อจะทับน้ำหนักเพื่อให้มันซ้อนกันขึ้น
ซ้อนอ๋อ
อืมเป็นชั้นๆนะครับ
เรื่อยๆใช่
อ่อนแล้วก็ค่อยๆเข้มอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โหนี่ใช้สีเข้มอยู่นะครับ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกใช้สีเข้มในการผลักระยะครับ
ก็ ก็เพราะว่า เราต้องการ ผลักระยะให้เข้มแล้วทำให้แสง มันเด่นชัดขึ้นมาครับ
และที่สังเกตเห็นอีกอย่างนะคะเวลาคนระบายแบบว่าศิลปินท่านอื่นจะระบายแบบธรรมดาแต่ทำไมนี้แบบวนๆวนๆเพื่ออะไรอะคะ
อืม อ๋อ ก็อันนี้เป็นเป็นเหมือนเป็นเทคนิคการระบาย ส่วนตัวนะครับก็แบบว่า
ครับ
มันทำให้เราควบคุมน้ำหนักในการระบายสีได้ดีกว่า
นี่คือใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นส่วนของการเก็บรายละเอียดแล้วครับ
อืมค่ะ
อืม แล้วคอนเซ็ปต์โดยรวมของภาพนี้ครับ
ก็คอนเซปต์
จริงๆแล้วทั้งหมดคืออะไร
ก็เป็นคอนเซปต์ที่ว่า ผมคิดถึงตอนที่ว่าคุณยายพาไปทำบุญที่วัดนะครับ
ค่ะ
ผมก็นึกถึงภาพที่ว่าตอนที่คุณยายทำบุญเสร็จนั่งรอพระฟังธรรม
ฟังเทศ
ก็ใช่ฟังธรรมฟังเทศน์เนี่ยครับ
อืม
เอ๊เสร็จแล้วนะครับ
เซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้คุณยายสวยยังเลย
อ่า
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับอืมวันนี้ต้องขอบคุณพี่ณัฐพลมากอยากจะให้พี่ณัฐพลเนี่ยฝากอะไรถึงทุกคนหรือว่าแนะนำสำหรับคนที่อยากทำงานประเภทนี้หน่อยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ สำหรับ ใครที่สนใจเรื่องการทำศิลปะนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องวาดรูป คุณยายหรือว่ารูปเราสามารถวาดรูปอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะ
ค่ะ
แล้ววาดแล้วแบบเราให้มีความสุขรู้สึกแบบ มันเป็นอะไรที่ช่วยช่วยทำให้เราแบบผ่อนคลายแล้วรู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็เป็นกิจกรรมที่
เพลิดเพลิน ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่แบบส่งเสริม
อืม
ได้ประโยชน์ใช่ไหมคะกับตัวเองด้วย
อืม ใช่ครับให้ประโยชน์แล้วก็ให้ผู้อื่นด้วย
ค่ะ
ผู้อื่นมาชมงานเราก็อืมถ้าเราเขียนสวยเขาก็ชมเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขไป
อ่า
ค่ะ
ด้วย
ครับ
อ่าค่ะวันนี้ก็
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ณัฐพลนะครับที่มาเป็นวิทยากรให้กับรายการเราขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ชายเดียว
ว่า
นี่วันนี้เรานำตะแกรงมาไม่ได้มาปิ้ง
ปิ้งปลาหมึก
ไม่ใช่
เอามาทำอะไร
จับนก
เนี่ยจะจับนกได้เหรอ ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นวันนี้เราจะทำ โคมไฟนกกันค่ะอุปกรณ์ของเราในวันนี้นะคะก็มีกระดาษโปสเตอร์หลากหลายสีสันค่ะ นี่แล้วก็หลอดไฟนะคะ
ตะแดนปิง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 
แล้ว ก็มีตะแกรง
อืม
เข็ม
นี่มองเห็นไหมเข็ม
มองเห็นไหมคะแล้วก็ได้ค่ะขั้นแรกนะคะพี่ชายเดียวเราจะมาพับนกกันก่อนค่ะ
ครับ
ก็เป็นนกเรียบร้อยแล้วค่ะง่ายนิดเดียวเอง ทำแบบนี้นะคะหลายตัวหลายสีหลายขนาดเพื่อให้มีความสวยงามค่ะ เมื่อได้จำนวนที่พอแล้วนะคะขั้นตอนต่อไป พี่ชายเดียวอย่าเพิ่งบินเพลินค่ะ
อ๋อ
สนเข็มกับด้ายเลยค่ะ
อ่าสนใจเข็มไปได้ก็ได้
ใช่ทำเลย หลังจากนั้นค่ะเราก็ร้อยเข็มเข้าไปในตัวนกเลยค่ะ กลายเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำตะแกรงที่เราเตรียมไว้นะคะมาติดกับหลอดไฟค่ะ
ครับ นี่เราก็ต้องมัดนะครับ
มัดเป็นเป็นปมให้ได้แบบนี้นะคะพี่ชายเดียว
อ่ามัน อืม
หลังจากนั้นค่ะเราก็นำนกที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาติดเข้ากับตะแกรงเลยค่ะ
ครับ
ผูกไปเลย ทำแบบนี้นะคะจนให้เต็มทั้งตะแกรงเลยค่ะ
ครับ มาแล้วมากันทั้งตระกูล
เสร็จเรียบร้อยแล้วเยอะมากอ่ะ
นกใช่ไหม
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวต่อไปเปิดไฟนะคะเดี๋ยวกะทิเรียกไฟเอง มา นี
เฮ้ย่ ทำได้ไงอ่ะ
เฉพาะตัวความสามารถเฉพาะตัวค่ะพี่ชายเดียว
ครับและนี่ก็เป็นศิลปะการพับแล้วก็การจัดวางของน้องกะทิที่มาฝากกันในวันนี้แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมมาฝากทุกคนอีกเช่นเคย
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวแล้วค่ะ
ครับ พบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีในรายการ
สอนศิลป์
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แอนนันแทน เนี่ยจะจับนกได้เหรอ ฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นวันนี้เราจะทำโคมไฟนกกันค่ะ
โอ้ คือดัด ลวดให้เป็นรูปนก
แล้วก็มีปีกด้วยเนาะ
เออ
ไม่ใช่
พี่ก็สายตาไม่ค่อยดีแล้ว ฝ้าฟางไปหมด